มีข้าวมีทุกอย่างให้กินตลอดเวลาแถมให้เงินค่าจ้างคุณชั่วโมงละสามแสนสี่แสนถึงบางงานไปถ่ายงานวันเดียวหนึ่งล้านบาทเป็นคุณคุณเอาไหมครับคุณยังว่าลำบากอีกไหมมีบ้านให้อยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่สี่หลังและกำลังทำให้คุณเพิ่มอีกหนึ่งหลังลำบากหรือเปล่าเพื่อน มีโรงแรมให้ดูอีกหนึ่ง,งที่นะครับนับดูแล้วกันครับว่ากี่ชั่วโมงที่ทำงานกันไปหรืออะไรกี่กี่วันแล้วกันกี่วันกี่วันที่ทำงานไปอ,อย่ขอโทษนะครับขาดคนถือกระเป๋าแต่ก็มีนะครับก็เป็นผมนั่นแหละที่ช่วยถือพี่น้องผมแม่ผมทีมงานผมที่ช่วยถือนะครับมันไม่ใช่เรื่องลำบากอะไรมันเป็นอะไรที่สบายๆอยู่ละ เอาเป็นว่าขอให้จบเรื่องนี้แล้วกันนะไอ้ที่บอกว่าผมพามาลําบากผมพามาเหมือนถูกขังคุกเป็นผมนะครับถ้าชีวิตผมถ้าถ้าเขาไม่ได้หลอกนะถ้าแบบว่าถ้าผมลําบากแบบที่เขาเล่าบบตอนแรกนะว่าสมมุติว่าชีวิตผมต้องกินซีเรียลอยู่ทุกวันมีกินข้าวได้น้อยมากแล้วก็ได้เงินเดือนน้อยมากแล้วถ้าวันหนึ่งผมมีผู้หญิงที่แบบว่ามาให้ในสิ่งสิ่งนี้ของผมโอ้โอ,อ,โอ,โอให้ผมไม่ได้ไปทําง,งานแล้วคือ โอ้ยผมขอบคุณครับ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 สำหรับผมคนเดียวนะผมจะขอบคุณเป็นใครไม่ขอบคุณไม่เป็นไรนะคผมจะบอกขอบคุณครับขอบคุณครับให้ผมอยู่ที่ไหนครับผมอยู่ห้องเล็กๆก็ได้ครับผมรักมากนะครับผมทุ่มเทครอบครัผมรักมากนะครับแล้วก็เป็นความรักที่ตอนหลังน่ะต้องบอกว่ามีทั้งช่วงเวลาที่เขารักผมนะครับ น่าจ๋านะครับเพราะว่าแค่เขาพูดว่ารักผมก็ว่ารักแล้วนะครับช่วงเวลาที่เขาอยู่กับผมแล้วผมมีความสุขนั้นคือเขาเขาต้องรักผมนะครับคอมมิชชั่นที่ฉันได้รับจากการทำงานห้าแสน 500, บาทมาเป็นเงินสดแต่ฉันก็เป็นคนเลือกที่จะไม่รับและทิ้งไว้ที่นั่นค่ะฉันทําถึงขนาดนี้ขนาดนั้นเพราะหวังว่าที่นั่นจะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปอีกฉันบอกกับทุกคนเลยว่าฉันไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอยากให้ที่นั่นเจริญรุ่งเรือง,งยิ่งขึ้นไปอีกค่าคอมมิชชั่นนี้ รู้ไหมว่าจริงๆค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันควรจะเป็นค่าบำรุงรักษาบริษัทผมควรจะเป็นค่าใดๆต่างๆเพราะนี่มันคือช่องผมรู้ไหมว่าผมไม่มา้นั่งแบ่งแยกนะว่าวันไหนผมไลฟ์คนเดียวแล้วผมได้ค่าคอมผมเอามาแบ่งให้คุณห0%นทั้งหมดจริงๆคุณไม่ต้องได้ไม่มีใครเคยได้ค่านี้นะครับเพราะว่าคุณได้ค่าตัวชั่วโมงละ 2- 4สี่แสนแล้วพอแล้วมันเยอะกว่าคนทั่วไปที่จะได้แล้วที่มาช่วยผมขายของกันไปกันมาที่เราช่วยกันค่าคอมในช่วงช่องผม จริงๆคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้ห้าแสนบาทนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณจะได้หรือทําเป็นแกล้งทิ้งไว้ที่บ้านผมผมต้องบอกว่ารอบแรกที่คุณมาทําไมเราถึงคุยัถึงค่าคอมมิชชั่นเนื่องจากว่าคุณจําได้ไหมเตียจําได้หรือเปล่าพี่ปูพี่เปิ้ลอยู่กับผมทีมงานอยู่ผมวันนั้นวันแรกที่เราจะเข้าไลฟ์ขายของวันแรกที่คุณกําลังจะก้าวเข้ามาในไลฟ์ผมในการขายของคุณจําได้ไหมว่ามันช่งกก่อนเข้า พราะผมเห็นแล้วผมคุยกับเบสแล้วว่าเบสเขาจะมาคิดค่าสติกเกอร์ในช่องกูด้วยหรือเปล่าสักแป๊บเตียล่ามนะครับน้องเตียนะก็เรียกมาคุยแปลกกันว่าอืมพอดีผู้หญิงคนนั้นก็ถามว่าเขาจะได้ค่าสติกเกอร์ด้วยไหมหากเข้าไปหากเข้าไปแล้วผมบอกว่าผมตกใจมากแล้วก็บอกว่าคือเขาคงจะเห็นผมตกใจนะผมบอกว่ามันไม่ได้เพราะว่า อย่าลืมว่ามันมีวันไหนที่ผมไลฟ์คนเดียวหรืออะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้มาแบ่งคุณนะค่าสติกเกอร์เวลาเข้าเข้าในไลฟ์ซึ่งเขาเข้าใจนะครับตอนนั้นเขาก็เขาก็เขาก็บอกเพราะว่าอะไรรึเปล่าถ้าอย่างนั้นสติกเกอร์ที่คุณได้เพราะผมที่เวลาคุณดึงผมเข้าไปที่ช่วยกันละกันที่ผมเข้าไปแบบว่าน่ารากักมีความสุขให้ทุกคนได้เห็นหรือบางทีที่คุณแทบไม่อยากให้ผมออกเพราะว่า u n i วิร์สมาลุลุ้ย affiliate เนี่ยไม่ใช่สินที่คุณคุณได้ ครั้งแรกที่คุณมาเนี่ยผมก็บอกให้แม่โอนไปห0สเซนพราะผมรู้สึกว่าไม่เป็นไรนี่คือคนรักผมมาทํางานให้ผมมีกําลังใจสรือว่าฉันไม่ใช่คนที่จะทาแบบนั้นค่าใช้จ่ายมากที่มากที่สุดของฉันในประเทศไทยก็คือค่าอาหารทุกเดือนบริษัทจะยี่สิบหาเปอร์เซ็นจากเงินเดือนของฉันไปเป็นค่าใช้จ่ายของการินค่ะใครไปให้คุณวะใครไปให้คุณวะขออย่าให้เป็นคนใกล้ตัวผมเลยบอกร้องอ้ายวะการินครับผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผู้จัดก,การของคุณคุณปูและบริษัทของผมไม่ทบทวนเรื่องนี้ให้ดีก่อนจริงๆผมควรจะคิดว่าคุณไม่ควรเสียค่าคุยงานหางานหรือค่าหักเปอร์เซ็นต์คนหางานของพี่ปูไปให้พี่ปูขอโทษได้ครับเรื่องนี้ที่ผมไม่เอ่าข้อพอสิ่งที่บริษัทผมทําให้คุณคือผมพยายามบริษัทชาลีคุยกับพี่ปูตกลงกันว่าผมขอให้หักเราจะมาหักน้อยกว่านักแสดงทั่วไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นผมว่าผมทาให้มันน้อยที่สุดนะครับนี่ไม่ใช่ค่ามาจ่ายค่าข้าวค่าล่ามค่าอาหารค่าโรงแรมนะครับผมชาลีพอจตที่ทํางานอยู่ทุกวันนี้ผมก็โดนหักเหมือนคุณครับดาราคนอื่นโดนหักเยอะอกว่าคุณเยอะมากครับนี่คือค่าอะไรวะของคนหางานของคุณแปลว่าค่าแต่งหน้า บริษ <cons> ัทชาลีเป ال ็นคนออกครับแปลว่าค่าล่างบริษัทชาลีเป็นคนออกครับแปลว่าค่าอาหารค่าโรงแรมที่คุณพักอ่ะบริษัทชาลีเป็นคนออกครับค่าตั๋วเครื่องบินมาครั้งแรกแล้วก็กลับบริษัทชาลีเป็นคนออกครับเงินผมเองครับและก่อนคุณจะบินกลับลอกแรกนะวุ่นมากเหมือนกันระดับหนึ่งนะครับ คุณบินกลับไม่ได้นะครับเนื่องจากคุณไม่สามารถนั่งตั๋วเครื่องบินแบบธรรมดาได้คุณต้องการเป็นเฟิร์สคลาสให้เร็วที่สุดผมไม่ได้นอนใจครับผมบริษัทผมผมต้องบอกตรงว่าพี่ปูถามผมว่าเนยะเราจะต้องออกให้ไหมอันนี้ผมบอกให้ว่าเป็นที่อื่นไม่ไม่ออกให้ครับถ้าเขาไม่ได้ถ้ามันเป็นการเนี้ยผมบอกพี่ปูเอาตามผมออกปเลยขอโทษนะกัรขอโทษจริงจริงที่ทําให้อึดอัดแล้วก็ขอโทษที่ดูแลไม่ดีขอโทษที่ที่